สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะวันนี้ก็พบกับช่องออนชอบอินไปเดี๋ยวค่ะวันนี้ก็จะมาสอนแต่งเป็นเนซึโกะนะคะขั้นแรกก็ให้ทุกคนกดมาที่ชุดนะ มันก็ต้องแต่งตัวอยู่แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยว ก็ให้ทุกคนมา เอาเป็นชุดนี้นะ แล้วก็ อ่ะ อันนี้ก็จะ หนึ่งครั้งนะ กดหนึ่งครั้ง นี่ ก็ทรงผมก็ใช้เป็น ตัวนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ตัวนี้ก็ใช้เป็นกิฟ เดี๋ยวอันนั้นอะอะไรนะ ที่มันเป็น ไม้ไผ่อะไม่ต้องเอา เอ้ยเดี๋ยวเอาดิเดี๋ยวเรา จะมันก็มีอยู่อ่ะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสีนี้นะ เดี๋ยว ก็จะเป็นสีนี้สีชมพู ก็ไม่มี แล้วก็ กดเริ่มเกมได้เลยนะ ขออย่าให้มีโฆษณาด้วยเถอะ บอกว่าอย่าไม่ให้มีโฆษณา มีเฉยเลย ไม่เป็นไร <coughs> ก็ อ่ะ อันนี้แล้วก็มากดที่ มันจะเบี้ยวหน่อยกดที่3ขีดแล้วก็ ที่อันนี้นะ แล้วก็มาที่ นี้ <coughs> ที่ตกแต่งผมนั่นแหละ ก็ให้ทุกคนมาตรงนี้นะ กดตรงนี้เลย ก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราซูมให้เห็น อ่ะอันนี้เนาะ มานี่แล้วก็ให้ทุกคน เดี๋ยว กดจนกว่ามันจะลงมาแบบนี้ ให้ได้ประมาณนี้ <coughs> อากุราเมนดอเวนมา แล้วก็มาเลือกสีนะคะมันจะเป็นสีเขียวใช่ไหม อ่ะสีเขียวประมาณนี้ป่ะ แคบหน่อยว่ะ นี่ แบบนี้ สีผมนะหรอ ไม่รู้ว่าจะเอาเป็นสีอะไรเนี่ย <coughs> นี่เสร็จแล้ว เนซึโกะจัง แง้มแง้ม เนซึโกะจัง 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 ฮับฮับฮับ เนซึโกะจังเนี่ยจะไม่ชอบโดนแดดนะคะ แต่โดนไปก่อน <coughs> นี่ เนซึโกะจังถ่ายกับตำรวจ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนก็ขอให้ดูด้วยนะ ติดตามเราหน่อยสิ ไม่เห็นจะติดตามเราเยอะ ถ้าเห็นคลิปเรากดติด โปรดกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอ้ยเนาะ กดคือบ่ได้เนาะ